Tech for you.
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย ใครที่ใช้ Solar Charger ยี่ห้อ Suoer รุ่น STH 1230 หรือ 12101220 อะไรอย่างนี้นะครับ มีฟังก์ชันพิเศษคือเวลาสามารถตั้งเวลาปิดเปิด ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟหรือโหลด แต่ข้อเสียของรุ่นนี้คือเวลาเดินไม่ตรง เวลาที่เราตั้งเวลาจะคลาดเคลื่อนเยอะเลย อย่างเช่นตัวอย่างนี้ใช้ตัวนี้นับเวลาพร้อมกันนะครับ ตัวนี้เพิ่ง 40 นาที ตัวนี้ไป 48 นาทีแล้ว คลาดเคลื่อนเยอะนะ 1-2 นาทีนี้ยังพอนับได้ใช่ไหมครับ แต่เป็น 10 หรือถ้าปล่อยเป็นวันๆหรือสัปดาห์ยิ่งไปเยอะกว่านี้นะครับ ถือว่าเป็นข้อเสียของ Solar Charger Suoer รุ่นนี้เลย ทีนี้ผมถอดดูบอร์ดนะครับ เคยถอดดูบอร์ดแล้วพบตัวที่น่าจะสามารถเปลี่ยนแล้วก็สามารถแก้ไขได้ จะได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวคลิปนี้มาทดลองกัน ผมได้ดูบอร์ดสังเกตบอร์ดจะพบคริสตัลนะครับคริสตัลหรือ clock ที่เป็นตัวที่กำเนิดความถี่เป็นตัวฐานเวลา ปกติ clock คริสตัลฐานเวลาเนี่ยเขาจะใช้ความถี่อยู่ที่ 32.768 กิโลเฮิรตซ์ตัวนี้นะครับเป็นตัวเลี้ยงฐานเวลาเป็นการนับเวลา เมื่อเอาไปในรวมโปรแกรมอะไรของเขาหารอะไรของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะได้คาบเวลาที่ตรงเป็นวินาทีที่ตรง ผมสังเกต clock ตัวนี้ว่าจะใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เลยสั่งซื้อมา 2 แบบก็คือเป็นแบบตัวถังแบบโลหะ แล้วก็เป็นแบบชิปแบบตัวนอนแบบนี้ จะพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนดูเปลี่ยน clock ตัวนี้ดูว่าจะสามารถแก้ไขเวลาให้ตรงได้ไหมนะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นี่ปัญหานี้แย่เลยนะครับ บางทีเราอาจจะตั้งเวลาใช่ไหมสำหรับปิดเปิดหลอดไฟสำหรับตั้งเวลาปิดเปิดโหลดอะไรอย่างนี้นะแต่เมื่อเวลาเดินไม่ตรงเราก็จะฟังก์ชันนี้เราก็จะไม่สามารถใช้ได้ หรือต้องมาคอยตั้งเวลาใหม่นะครับ เมื่อถอดบอร์ดถอดฝาครอบก็จะเจอแบบนี้ ตัวนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นตัว clock เป็นคริสตัลตัวฐานเวลา CF248 ไม่ได้ระบุว่าจะเป็น 32.768 กิโลเฮิรตซ์อะไรไม่ได้บอก ถ้า clock ตัวนี้ค่าความคลาดเคลื่อนที่ผลิตความถี่นี่มีคลาดเคลื่อนไป เวลาก็จะคลาดเคลื่อน อาจจะช้าหรือเร็ว เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวถังนี้ก่อน แล้วก็ลองจับเวลาดูว่าตรงไหม ถ้าตรงก็ใช้ได้เลย แต่ถ้ายังไม่ตรงก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวถังโลหะแบบนี้ ตัวนี้มี4ขา 2 ขาอีกฝั่งเป็น ground 2 ขาเป็นฝั่งใช้งาน ถ้าเราใช้แบบตัวนี้ก็คือบัดกรีตัวถังลง ground แทน ฝั่งนี้จะเป็นตัวเป็น ground นะ เนี่ยฝั่งนี้จะเป็น ground 2ขานะครับ แผ่นทองแดง ground 2ขานี่เป็นขาใช้งาน เสร็จแล้วครับ ประกอบเข้าไปใส่ซ็อกเก็ตสายไฟ มีสาย display กับสายพัดลม แล้วก็ วางไว้นี้ก่อนนะครับวางไว้นี้ก่อนลองเทียบกับตัวนี้นะครับอันนี้ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบนะครับ ให้อันนี้ขึ้นมา1 2 3แล้วกดสตาร์ทนะครับ1 2 3 0สตาร์ทนะครับ โอเคนะครับ กดนะครับ ลองเริ่มนับดูนะ ถ้าขึ้น1นาทีเท่ากันก็แสดงว่าฐานเวลาตรงกันนะแต่ทีนี้ก็รอดูความคลาดเคลื่อนนะครับว่า จำนวนนาทีเนี่ย จะเท่ากันไหม ถ้าใครเปลี่ยนแล้วนะครับพอป้อนแบตเตอรี่แรงดันเข้าไปนี่นะครับถ้าเป็นเครื่องหมายขีดก็คือไม่ขึ้นเวลาใช่ไหมให้ปลดแบตนะครับปลดแบตออกใหม่แล้วลองคีบแบตใหม่นะ ปกติพอขึ้น1230แล้วนะครับตรงนี้นะครับถ้าไม่ขึ้นเวลาอะไรนะเป็นเครื่องหมายขีดลบหมดเลยนะครับ ก็เข้าไปตรงที่ตั้งค่านะครับตั้งค่าเวลาตรงนี้นะ แล้วก็กดเซต กดไปสักตัวหนึ่งแล้วกดบันทึกนะครับอย่างนี้กดบันทึกแล้วก็ ปลดแบตออกปลดแบตออกแล้วก็คีบแบตใหม่นะครับ จากขีดนะ พอนับ1 2 3จากขีดเนี่ยก็จะกลายเป็น00นะครับพอ00เดี๋ยวผมจะเริ่มนับนะครับ ลองดูลองจับเวลาดูว่าอันนี้ชั่วโมงอันนี้นาทีอันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งเวลาให้ตรงนะอันนี้แค่จะเปรียบเทียบจำนวนนาทีแค่นั้นเอง ดูว่าถ้าขึ้นเลข1อันนั้นขึ้นเลข1ขึ้นเลข2ขึ้นเลข2ไม่ห่างไม่ต่างกันมากคาดเคลื่อนอาจจะสัก1นาทีอย่างนี้ก็พอรับได้นะครับจากที่ต้นคลิปก็คือโอ้โห8 9 10 นาทีเลยนะต่างกันถ้าทิ้งเป็นวันยิ่งนานอันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับนะของเก่าอยู่ตรงนี้ ก็เปลี่ยนเป็นตัวถังลักษณะเดียวกันตัวนี้ 32768นะครับตรงนี้ อันนี้ขึ้น1นาที ก็ยังเร็วอยู่นะครับเร็วอยู่นะ พูดถึงยังเร็วกว่าตัวนั้นอยู่ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับแล้วมาดูอีกทีในระยะประมาณสัก10กว่านาทีอะไรจะต่างกันไหม ลองดูครับ นะครับเริ่มต่างกันเยอะแล้วนะครับนะ เริ่มต่างกันเยอะคือตัวนี้4นาทีต้นอันนี้ปาเข้าไป5นาทีแล้วนะครับ ก็แสดงว่าอาจจะก็ยังคลาดเคลื่อนเหมือนเดิมนะถ้าปล่อยไปนานๆก็เวลาก็คลาดเคลื่อนนาเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วทีนี้เปลี่ยนตัวใหม่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวถังโลหะ เอาตัวเล็กก่อน จะมีตัวขนาดใหญ่ก็ตัวเล็ก ก็บัดกีซองคาใส่ตัวนี้ก็ สัมผัสกราว เดี๋ยวรีเซ็ตไปสักรอบหนึ่งก่อน ผมจะตั้งเวลานะตั้งเวลาแล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ไปตรงที่เซตเวลา ตรงนี้ อันนี้จะเป็น PM นะครับเป็น PM AM ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คือบ่ายโมงแล้วก็ประมาณ21นาที21 22นาทีนะครับ ประมาณให้ไป22นาทีโอเค จากนั้นก็ไปหน้าปกติ ตอนนี้บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมง22นาทีดูว่าเวลาจะต่างกันไหมทิ้งไว้สักครู่นะครับกลับมาดูอีกทีเวลาจะตรงกันไหม เดี๋ยวผมจะปิดไว้นะครับ จะดูจะเซอร์ไพรส์ว่าจะหายไหมนะครับ ลองดูนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับทีนี้มาดูผลลัพธ์ว่าจะ ตรงหรือว่าเร็วกว่านะครับ ก็ยังเร็วกว่านะครับเร็วกว่า2นาทีเหมือนเดิมนะก็คือเวลาก็ยังเดินเร็วกว่าเหมือนเดิมนะครับถ้าปล่อยไปเรื่อยก็เวลาก็จะเร็วกว่านี้ เหลือตัวสุดท้ายนะครับเหลือตัวถังใหญ่ เปลี่ยนตัวถังใหญ่ถ้าไม่หายก็แสดงว่า ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับอาจจะเป็นที่โปรแกรมหรือ ซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์ที่เขาออกแบบไว้นะก็คือเขาเขียนโปรแกรมไว้อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ก่อน เปลี่ยนตัวถังใหญ่นะเป็นตัวถังตัวใหญ่ ลองดูอีกทีครับ ทีนี้ก็ดูนะครับว่าจะยังเร็วกว่าไหมนะครับถ้าเร็วกว่า1นาที2นาทีอย่างนี้ก็จบเลยนะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับเปลี่ยน clock เปลี่ยนคริสตัลแล้วก็ยังไม่สามารถทำให้เวลาตรงได้ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับระบบเฟิร์มแวร์โปรแกรมอะไรที่เขาเขียนอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนิดนึงนะทำให้การนับเวลาเร็วกว่าปกติรอดูสัก 5-10 นาทีเดี๋ยวค่อยมาดู นะครับดูผลลัพธ์ว่าจะตรงไหมนะครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะภายใน10นาทีนะครับคาดเคลื่อนไป2นาทีแล้ว นะ ตอนนี้ก็49นะครับตอนนี้ก็เป็น52ใช่ไหม51 52นะก็คือคาดเคลื่อนไปเรื่อยนะครับภายใน10นาทีก็เหมือนกับตัวเล็กเมื่อกี้ สรุปได้ก็คือไม่สามารถทำได้ไม่สามารถแก้ไขได้แม้จะเปลี่ยน clock คิดว่าไม่น่าเกี่ยวกับ clock นะ ไม่น่าเกี่ยวกับตัวคริสตัลเลยนะครับ เนี่ยอันนี้เพิ่งเป็น52นะครับ ดูว่า ตัวไหนจะขึ้นเร็วกว่า1นาทีถ้านี้53อันนี้ ขึ้นก่อน5ก่อน1นะครับ ก็คือตัวนี้เร็วกว่านะก็คือการนับวินาทีเร็วกว่า นะครับภายใน 10 นาทีนี้คาดเคลื่อนไปถึง 2 นาทีนะตัวนี้เพิ่งเวลาที่เพิ่ง 50นะนี่ 52 เป็นทุกตัวนะครับไม่ว่าจะมากับตัว clock ที่มาจากกับบอร์ดกับตัวเครื่องเลยนี่ก็เป็น เท่ากัน ไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวถังใหม่หรือตัวถังโลหะตัวถังเหล็กก็ไม่หายนะครับ ดูนะ53นะเห็นไหมครับ รู้สึกว่าจะเร็วกว่า เกือบ10วินาทีเลย10วินาที11 12วินาทีเลยนะครับจริงๆต้อง ต้นขึ้น1อันนี้ก็ขึ้น53อะไรอย่างงี้ถึงจะตรงนะอันนี้เพิ่ง1อันนี้53ไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับเครื่องชาร์จโซล่าชาร์จเจอร์ Suoer รุ่น STH123 นะครับไม่สามารถแก้ไขให้เวลาตรงได้ใครจะใช้เวลาก็ขยันตั้งใหม่เอาใครไม่ใช้เวลาก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องเวลาก็ไม่ต้องตั้งเวลาปิดเปิดขอบคุณที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามสำหรับผู้รับชมใหม่ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ